สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาใส่บาตรนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันพระพี่น้อง มาใส่บาตรตอนเช้า มื้อนี้ก็รอพระอยู่พี่น้อง รอพระอยู่ วันนี้พระเพิ่นสิมาเนาะ สายแล้วเด้อพี่น้อง แต่เพิ่นมีพระสององค์พี่น้อง ที่เข้ามาในซอยนี่เพิ่นมีพระสององค์ องค์หนึ่งเพิ่นก็สิไปแล้วล่ะพี่น้อง เหลืออยู่องค์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีขนุนพี่น้อง มีปลาสลิดทอด แล้วก็มีน้ำ มีข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้อง มาทำบุญนำกันจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้วันพระเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาชวนพี่ชวนน้องใส่บาตรนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอพี่น้องมีความสุขหลายๆ เด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณเด้อจ้า ที่มาชมคลิปนี้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะ หวัดดีค่ะ